ธรรมะสวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่อง BMX Racing Boy ครับวันนี้เรามาซ้อมชัยนาทครับ
ไงบ้าง
ก็
ไม่ได้ขี่มากี่เดือนชัยนาท
ร้อนมากครับร้อนร้อน
บี เอ็ม เอ็กซ์ ขี่ BMX Racing ใช่ไหมครับ
ก็
<laughs> พอดีตัวแล้วเนี่ย เอ็กเปิด จอดแอ้งแม้งอยู่นะ
กางเกงผมนี่ตึงหมดแล้วตัวอ้วน
อยู่ตรงไหนของชัยนาทสนามบอลอะไรเนี่ย
สนามบอล
อืมชัยนาท เอฟ ซี เขาเขาเรียกเขาขยายเขาพลองอะไรเนี่ย
วังขยาย
เออวังขนายน้ำตาลเจ้าของสนามบอลโอเคแล้วเมื่อกี้โดดลูกไหนไปบ้างครับ
โดดลูก หนึ่งแท็ก สี่ครับ
ครับเป็นไง
แล้วก็ต่อไปก็จะไปโดด แท็กสามลูกหนึ่งแท็กสามครับ
อ่าแล้วตอนแรกๆรู้สึกไงครับ
กลัวครับ
<laughs> แล้วตอนนี้ครับ
เออไม่ค่อยกลัว
อ่า เราไม่ได้ซ้อม
มันสูงไงที่กลัวความสูง
อืม พอซ้อมไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ทำได้ใช่ไหม เดี๋ยวต่อไป
ที่ชอบลืมว่า แฮนด์มีเบรกหน้าด้วย
<laughs>
นี่จะบีบเบรก
ข้างซ้าย
อืมครับ
มันไม่มีเบรกหน้า บี เอ็ม เอ็กซ์ มันมีแต่เบรกหลังเบรกมือขวา
ลืม ลืม
<laughs> นึกก็เหมือนเสือภูเขาใช่ไหม
ใช่
อืม อ่ะโอเคสู้ๆต่อไปนะเดี๋ยวจะโดดลูกหนึ่งให้ผ่านให้ดู
เสือภูเขาหมูสอง ครับ
<laughs> เอ้าปีก่อนยังโดดผ่านอยู่เลยนะครับโดดเมื่อไหร่เป็นผ่านลูกหนึ่งเนี่ย กี่เมตรลูกหนึ่งจำได้ปะ
หกเมตร
หกเมตรยังผ่านเลยโถเอ้ย โอเคสู้ๆ
ลูก
ไปเดี๋ยวซ้อมกันต่อ
ครับ
ไปเริ่มตรงนู้นดีกว่าลูก ดูพี่มิวเอ้ยพี่มอนนั่งพี่มอนมาแล้ว โอ้ น้องไม่ยอมก้มอืม เรื่องรอน้อง เอ้ยน้องจะโดดลูกนี้ใช่ไหม เอ้ดี ไปพี่มอนสู้ๆครับ เออเยี่ยม เยี่ยม <laughs> เยี่ยมเลยเก่งมาก พี่ตี้สู้ๆเป็นกำลังใจให้ เย้ จะพ้นแล้ว นู่นเดี๋ยวลูกหนึ่งแท็กซี่ดีกว่าพี่ตี้มั่นใจแล้ว เย่ มิวโดดให้พ้นเนี่ย
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วกดกระดิ่งกุ้งกิ้งด้วยครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ